สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนทำ brown sugar เยลลี่นมสดกันนะครับ เดี๋ยวเรามาตัด brown sugar เยลลี่ใส่นมกันเลยนะครับ ตอนนี้เราจะมาทำเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆเล็กๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะหยิบใส่แก้วนะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่นมกันนะครับ หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำเชื่อม brown sugar ลงไปครับ เสร็จแล้วนะครับ
อืม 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 อร่อย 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 อร่อย